สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ชื่อดอกว่าบัวแก้วฤดีนะคะ ขอบคุณแบบสวยๆจากคุณรัติการรัชยานะคะ ตัวนี้คือกากเพชรใส กับกากเพชร ลายผ้าไหมนะคะ ตัวนี้เป็นกากเพชรใสกับกากเพชรทึบลายผ้าไหม เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นกากเพชรใส กับเนื้อทรายตามงกุฎทำได้เหมือนกันนะ ส่วนตัวนี้กากเพชรใส กับเนื้อทรายตาระฆังนะคะทำได้ ส่วนตัวนี้คือ เนื้อทรายตาระฆังกับเนื้อทรายตาระฆังนะคะทำได้ทุกแบบเลยค่ะทุกคน แบบนี้นะ สวยงามและน่ารักหมดเลย อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมริบบิ้นนะคะ เป็นเบอร์ 2 ขนาดความยาวที่ 90 เซนติเมตร ตัวที่สาธิตวันนี้จะใช้กากเพชรใส กับกากเพชรละเอียดนะคะ ใช้ประกบกัน ให้สังเกตนะคะ กากเพชรใสอยู่ด้านบน ถ้ากากเพชรใส ถ้าตัวสีขาวอยู่ด้านบน จะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วสีม่วงจะอยู่ด้านล่างตรงกลีบนี้นะคะ ทุกคนแล้วแต่ความชอบเราเลือกเอาเลยนะ ถ้าอยากได้เกสรสีไหนให้เอาขึ้นมาไว้ด้านบนนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ กากเพชรหันขึ้นมาด้านบนเนาะ ประกบกันกับกากเพชรละเอียดที่เป็นเนื้อเรียบๆให้ประกบกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ให้เป็นกากเพชรหันออกมา อันนี้คือ1เส้นนะคะ1เส้นจะเป็นแบบนี้ เราตัดมา4คู่นะคะ4คู่ หลังจากนั้นค่ะเราจะพับริบบิ้นเช่นเคยนะคะแม่นิดพาพับริบบิ้นให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ3เซนติเมตรนะ แบบนี้นะคะ ปึ๊บให้สังเกตเกสรสีไหนจะอยู่ด้านบนสีนั้นนะคะ ให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ3เซนแบบนี้นะคะ แล้วเราจะมากดด้านนี้ให้เป็นรอยพับไว้เลยค่ะ แบบนี้นะ กดให้เป็นรอยพับไว้เลย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้แล้วเราก็จะพลิกกลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ และในขั้นตอนถัดไปเราจะทำฐานสีค่ะ วิธีการทำฐานสีง่ายๆนะคะ จับมาเป็นคู่ค่ะ ทำมาเป็นคู่2คู่ก่อนนะ แบบนี้เห็นไหมคะ2คู่ก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะอาจจะจับยากนิดนึงนะคะ ถ้าใครใช้เส้นเดียวสีเดียวเลยก็ได้นะคะ ทุกคน ได้หมดนะ แบบนี้นะคะทำเป็นห่วงตรงรอยพับ เส้นที่1ทางซ้ายมือ เส้นที่2ทางขวามือ เอาเส้นที่2คล้องเส้นที่1แบบนี้ เห็นไหมคะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ และในขั้นตอนถัดไปนะคะ เอาเส้นที่3หรือว่าคู่ที่3ค่ะ ตรงรอยพับนะคะนำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่2ไว้แบบนี้ ตรงรอยพับนะคะ อย่าลืมนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนจะยาวกว่าทั้ง4เส้นเลยนะ ก็คือเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้นะคะ จะเป็นเส้นที่ยาวกว่าประมาณ3เซนที่เราวัดไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่4ค่ะทำเป็นห่วงตรงรอยพับมาเลยนะคะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับมาแบบนี้ เดี๋ยวนะแม่นิดจับก่อน มัน2เส้นนะคะ2เส้นเวลาสาธิตจะดูยากนิดนึง จะเหมือนทำยากแต่จริงๆแล้วไม่ยากนะคะทุกคน นี่ค่ะทำเป็นห่วงมาแบบนี้นะ แล้วเบี่ยงอย่างนี้ค่ะ สอดเข้า ในห่วงที่1จากทางซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดเข้ามาจากทางซ้ายตรงนี้ พับเล็กๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะดึงมาให้ได้ประมาณนี้ แล้วล้วงเข้าตรงกลางมาจากทางนี้เห็นไหมคะ ควักเอาปลายริบบิ้นคู่ที่3เนี่ยเส้นที่3นี้เข้ามาไว้ตรงกลางทั้งหมดเลย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่คือฐานสีเรียบร้อยแล้วนะคะฐานสีเรียบร้อยแล้ว และในขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะแยกริบบิ้นให้เป็น8เส้นค่ะวิธีการนะคะ จับ2เส้นด้านบนเห็นไหมคะขาวกับม่วงนะคะ พับเฉียงขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้พับเฉียงมาไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะเป็นเส้นที่1เส้นที่2จะต้องหยิบจากทางด้านบนค่ะพับทับลงมา เส้นที่3จากทางซ้ายมือค่ะพับทับลงมา แบบนี้นะเส้นที่4จากทางด้านล่างค่ะพับเฉียงขึ้นไปแบบนี้ ปลายริบบิ้นนะคะสอดลอดใต้ริบบิ้นเส้นที่1ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะ เรียบร้อยค่ะให้สังเกตนะคะ ด้านบนจะเป็นกากเพชรสีม่วงแล้วหลังจากนั้นนะคะวางริบบิ้นลงนะคะเพื่อง่ายต่อการหยิบริบบิ้นในขั้นตอนถัดไปนะคะหยิบขึ้นมาก่อน1เส้นแบบนี้นะ แบบนี้นะคะเส้นถัดไปให้หยิบวนมาทางขวานะ เส้นที่2ค่ะค่อยทับขึ้นมาแบบนี้นะเส้นที่3ค่ะค่อยทับขึ้นมา เส้นที่4ค่ะค่อยทับขึ้นมา พอด้านบนค่อยทับกันอยู่4เส้นแบบนี้นะคะให้จับเส้นด้านในสุดเส้นนี้นะคะวางลงตรงกลางระหว่าง2เส้นด้านบนกับด้านล่างนะคะแล้วหลังจากนั้นหยิบเส้นด้านล่างเส้นถัดไปค่ะโค้งค่อยทับขึ้นมา พอด้านบนมี4ค่ะวางลงนะคะ แล้วก็ล่างขึ้นค่ะ ขึ้นมาเป็นคู่ๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พอด้านบนมี4เช่นเคยนะคะวางลง ล่างขึ้นค่ะ แบบนี้นะ พอด้านบนมี4นะคะ วางลงนะ แบบนี้ค่ะแล้วล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมี4ค่ะวางลง ล่างหมดนะคะเหลือเป็นห่วงนะคะยกขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการสอดริบบิ้นใช้มือด้านล่างเราหนีบไว้นะคะกับ3เส้นด้านบนจับเส้นด้านในสุดสอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะ แบบนี้นะ สอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวแบบนี้ค่ะ แบบนี้เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะเส้นด้านในถัดมาห่วงแรกแล้วก็ห่วงที่2นะคะ แบบนี้ค่ะ สอดลอด2ห่วงแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะห่วงที่1ห่วงที่2แล้วก็ห่วงที่3ค่ะ ลอดได้ให้ได้ทั้ง3ห่วงนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวนะ นี่ออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สอดลอดให้ได้ทั้ง3ห่วงก็คือห่วง1ห่วง2แล้วก็ห่วง3แบบนี้ แบบนี้นะคะ ทำให้กระชับเข้ามาค่ะ ก็จะเป็นผลส้มครึ่งลูกนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับเป็นผลส้มกลมๆครึ่งลูกฝั่งนี้นะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนดึงให้กระชับเบาๆค่ะ อย่าดึงแรงมากนะคะ เดี๋ยวริบบิ้นเราจะบิดจะเบี้ยวเนาะ ให้เป็นผลส้มกลมๆค่ะ และในขั้นตอนถัดไปเราจะทำส้มอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้หนีบไว้เราจะหยิบเส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ เราจะนับ1นับ2นับ3ค่ะ เราจะเอาเส้นนี้โค้งมาลงตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ โค้งมาลงตรงนี้ โดยข้ามริบบิ้น3เส้นด้านบนเห็นไหมคะ เส้นถัดไปนะเป็นเส้นนี้นะคะ เราก็โค้งข้าม3มาลงช่องถัดมากันเลยค่ะ แบบนี้ แบบนี้เห็นไหมคะ เส้นถัดมานะเป็นเส้นนี้ค่ะ โค้งข้าม3มาเลยค่ะ แบบนี้นะ เส้นถัดมาเป็นเส้นนี้ค่ะ โค้งข้าม3มาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมานะคะ โค้งข้าม3มาเลยค่ะ แบบนี้นะ เหลือ3เส้นด้านบนสุดท้ายแล้วก็โค้งมาปกติค่ะ แต่ว่าปลายริบบิ้นเราจะสอดลอดเข้าไปตรงนี้นะคะ สอดลอดเข้าไปตรงนี้เส้นเดียวนะ แบบนี้ค่ะ เส้นแรกที่เราโค้งข้าม3นั่นเองนะคะ สอดลอดมา เส้นถัดมาเป็นเส้นนี้ค่ะ โค้งมาปกติค่ะ แล้วสอดไปที่เดียวกันนะคะ เบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้นเห็นไหมคะ1กับ2นี้นะคะ เส้นสุดท้ายสอดไปที่เดียวกันค่ะ เบี่ยงลอดริบบิ้น3เส้นนะ ปลายริบบิ้นจะเรียงกันออกนะคะ1 2 3ตรงนี้นะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบแล้วพลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้เลยค่ะ เราก็ได้เป็นผลส้มกลมๆทั้งสองด้านแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใส่เหรียญสามารถใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าดอกแบบนี้ไม่นิดแนะนำนะคะทำจัดช่อนะคะ ใส่แจกันนะคะ หรือว่าเป็นไม้เสียบธนบัตรได้ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับเบาๆ หลังจากนั้นสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โค้งปลายริบบิ้นขึ้นมา และสอดลอดไปตรงๆหน้าเส้นของตัวเองนะคะ จะลอดริบบิ้นไป3เส้นค่ะ 1 2 3 แบบนี้นะ แล้วดึงให้กระชับเบาๆค่ะ แบบนี้นะ ทำแบบเดียวกันค่ะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดึงให้กระชับเบาๆนะคะทุกคน หลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้แล้วเราจะทำเกสรตรงกลางกันนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เราจะทำเกสรตรงกลางกันค่ะ วิธีการนะคะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ บิดริบบิ้นออกมาด้านนอกแบบนี้ค่ะ แล้วให้สังเกตนะคะ แม่นิดจะเริ่มพลิกริบบิ้นสีขาวขึ้นมาด้านบนสีขาวนะคะ เกือบออกเขียวนะ เป็นขาวพลิกขึ้นมาอย่างเงี้ย พอได้แบบนี้นะคะ บิดปลายริบบิ้น ลง บิดลง บิดลงแบบนี้ แล้วเอาขึ้นมาด้านบน เบี่ยงขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะคะ แล้วนะคะ เส้นที่เราหยิบเนาะ เส้นนี้นับ1นับ2เราจะสอดเส้นที่2ค่ะ เห็นไหมคะ ข้าม1เส้นมาสอดแล้วลอดออกไป2เลยนะคะ เห็นไหมคะ ลอด1ลอด2ปลายริบบิ้นมาออกข้างๆเส้นที่เราหยิบเมื่อกี้ แล้วค่อยๆดึงค่ะ อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ เส้นแรกเอาประมาณนี้ เพราะว่าเส้นสุดท้ายจะต้องมาสอดตรงนี้นะคะ เส้นถัดไปค่ะดูอีกทีนะคะ บิดริบบิ้นออกมาด้านนอกแบบนี้ แล้วพลิกสีขาวขึ้นมาเห็นไหมคะ แล้วโค้งปลายริบบิ้นลงเลย โค้งปลายริบบิ้นลงเลยนะคะ โค้งลงอย่างเงี้ย แล้วตวัดขึ้นมาด้านบนแล้วสอดค่ะ สอดเส้นถัดไปเลยนะคะ เบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้น แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ลอดริบบิ้น2เส้น ปลายริบบิ้นก็มาออกข้างๆเส้นที่เราหยิบนั่นเองนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะ จัดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ อย่าเพิ่งดึงแน่นมากค่ะ พอเราสอดครบทั้ง8เส้นเราค่อยมาดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันอีกทีหนึ่งเส้นถัดไปนะคะ บิดริบบิ้นแบบนี้ พลิกสีขาวขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วคว่ำลง บิดลงอย่างเงี้ย ปลายริบบิ้นเอาขึ้นมาด้านบน สอดเลยค่ะ แบบนี้นะ จัดระเบียบไว้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้นะ เส้นถัดไปค่ะเหมือนเดิมเลย บิดออกมาด้านนอก พลิกริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบน สีขาวขึ้นมาด้านบน ตวัดปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดเลยนะคะ แบบนี้นะ เส้นถัดไปเลยค่ะทำแบบเดียวกันนะคะวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เหลือ2เส้นแล้วนะคะ ค่อยๆจัดไปค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ บิดเหมือนกันหมดเลยตั้งแต่เส้นแรกจนถึงเส้นสุดท้ายนะคะเส้นสุดท้ายจะสอดยากนิดนึงจับออกนิดนึงนะคะตรงนี้ นี่ค่ะแล้วค่อยๆสอดมานะ แบบนี้นะ เส้นแรกเราอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะเดี๋ยวเราจะสอดเส้นสุดท้ายยากนั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเคสอดครบแล้วนะคะ ทั้ง8เส้นแล้วเราก็มาดึงจัดกลีบค่ะทีนี้ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะทุกคนดึงให้กระชับนิดนึง ค่อยๆดึงค่ะเส้นนี้เราก็ต้องเอาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆดึงวนไปค่ะ อย่าเพิ่งดึงแน่นมากนะคะเราค่อยๆจัดกลีบไปค่ะ ค่อยๆดึงวนไปนะคะ แบบนี้นะคะค่อยๆดึงจากกลีบไปค่ะดูให้สวยงามนะคะ ดูให้แบบสม่ำเสมอกัน สวยหรือยังเอ่ยเดี๋ยวแม่นิดขอเช็คก่อนนะคะ ทุกคน ประมาณนี้ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคนตรงกลางนะตรงนี้แล้วแต่ค่ะชอบดึงแน่นดึงหลวมก็ลองปรับดูค่ะ บางทีถ้าเราไม่แน่นมากตรงนี้ก็จะฟูๆนะคะ พอเราดึงได้พอดีตามความต้องการของเราแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะ บางทีถ้าเราดึงตรงนี้แน่นมากรูตรงกลางของเราก็จะกว้างนะคะฉะนั้นเราก็ดึงให้พอดีค่ะไม่ต้องแน่นมากของแม่นิดถือว่ากระชับอยู่นะคะหลังจากนั้นค่ะจับตะแคงนิดนึงเราจะทำกลีบบัวกันนะคะแบบนี้นะ จับแบบนี้ค่ะ กลีบบัวปทุมมานะคะทุกคนทำง่ายๆเลยบิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะแล้วสอดเข้าไปใต้เส้นนี้ สอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะคะทุกคน หลายคนทำไปแล้วนะกลีบบัวปทุมมา สอด นะแบบนี้ค่ะบังคับปลายริบบิ้นออกมาแบบนี้หลังจากนั้นค่อยๆดึงค่ะ นะก็จะได้กลีบสีม่วง กลีบสีม่วงด้านนอกนะคะเกสรตรงกลางเป็นสีขาวนะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตดึง ให้กระชับเบาๆก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ดูเส้นถัดไปกันนะคะ ยกริบบิ้นขึ้นไปแบบนี้ แล้ว หมุนมาแบบนี้ แล้วสอดค่ะ เนื่องจากเป็นกากเพชรนะคะก็จะแบบจะฝืดๆนิดนึง แบบนี้ค่ะ แบบนี้ สอดแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะทุกคน ถ้าอยากสวยนะคะ ใช้กากเพชรจะทำยากนิดนึง ยากกว่าเนื้อทรายธรรมดา ถ้าเนื้อทรายธรรมดาแบบสอดแบบลื่นปลื้ดลื่นปื๊ดเลยค่ะทุกคน ทุกคน ต้องอดทนนะคะ ถ้าใครจะใช้กากเพชรทำ นะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึง กลีบสวยมากเลยค่ะ นะ อ๋อดึงกลีบออกมาด้านนอกด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ สุดท้ายแล้ว ทุกคนดู กลีบสีม่วงกับตัดกับขาวสวยมากเลยค่ะ ดึงจัดกลีบเบาๆขั้นตอนการทำนะคะอาจจะเหมือนยุ่งยากแต่ทำออกมาแล้วสวยแน่นอนค่ะทุกคน ประมาณนี้กลีบเสมอกันแล้วนะคะหลังจากนั้นจับตะแคงแบบนี้ค่ะเหมือนเดิมนะคะโค้งปลายริบบิ้นลงอย่างเงี้ยแล้วสอดย้อนกลับขึ้นมาด้านบนนะคะ บังคับปลายริบบิ้นออกมาด้านนอกนะ ออกมาแล้วนะคะ นี่ ค่อยๆดึงทีละเส้นก็ได้ค่ะทุกคน แบบนี้ สอดแบบนี้ ดูอีกทีนะคะ ถ้าใครดึง ไม่แน่น เหมือนแม่นิดริบบิ้นก็จะเหลือน้อยกว่านี้ แต่ของแม่นิดดึงแน่น แน่นถึงแน่นมากนะคะทุกคนทำให้สอดยากด้วยนะคะ และริบบิ้นก็เหลือเยอะเพิ่มขึ้นนะคะ ทุกคนดึงให้พอดีค่ะ แน่นมากก็ไม่ดีนะคะหลวมมากก็กลีบไม่แบบตั้งตัวไม่อยู่เรียกอะไรไม่อยู่ทรงนะคะ กลีบไม่อยู่ทรงเนาะแต่ถ้าแน่นมากนะคะ ก็จะสอดยากดึงริบบิ้นยากนั่นเองนะคะ สีม่วงไม่ออกมา อ๋อ สีม่วงก็ไม่ได้ติดหรือเปล่าคะ โอเค อุ้ยถ้าเป็น เนื้อทรายนะคะ ทุกคน ถ้าแน่นขนาดนี้คือ ฉีกพังแน่นอนค่ะทุกคน โอ้โห แม่นิดวันนี้ รู้สึกว่ามือจะหนักไป สอดครบ สอดเก็บขึ้นมาด้านบนครบแล้ว หลังจากนั้นเราจะทำกลีบชั้นที่2กันนะคะ จับตะแคงนะคะ จับตะแคงมาแบบนี้ และบิดริบบิ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ดึงมาแบบนี้ บิดริบบิ้นเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็สอดลงระหว่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะทุกคน ทุกคนถ้าเกิดว่าริบบิ้นเราแบบปลายริบบิ้นแบบ เยินนิดนึงเราก็ตกแต่งตัด ตกแต่งให้สามารถสอดได้ง่ายๆได้ค่ะ เขาไม่ได้ตัดตกแต่งเรียบร้อย กลีบชั้นที่2ให้กระชับเบาๆแบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมคะ ดูอีกทีนะคะ บิดแบบนี้ แล้วก็สอดลงตรงนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ สวยงามมากเลย ตรงกลางก็เป็นกากเพชรอยู่นะคะทุกคนมองเห็นไหมเอ่ย แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นถ้าใครปลายริบบิ้นเหลือเยอะนะคะ ให้ตัดริบบิ้นออกให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรค่ะทุกคน ประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเก็บขึ้นมาแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้เลย แค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องให้ทะลุไปไหนนะ ตัดออกให้หมดทั้ง8เส้นก่อนค่อยสอดก็ได้ค่ะ จิ้งจก แบบนี้นะ สอดเก็บแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะแม่นิดมือหนักมากเลยวันนี้ แน่นเอียดเลยนะคะ ทำให้ดอกเราดูเล็กลง แต่ถ้าใครสอดไม่แน่นนะคะ ดอกก็จะดูใหญ่กว่านี้ สวยกว่านี้แน่นอนค่ะ เรียบร้อยค่ะ สามารถใส่ก้านปักแจกันได้พลิกกลับด้านมาดู สวยงามและน่ารักมากเลย ดอกเย็นดอกบัวแก้วฤดี <laughs> ไม่นี่จะไปเย็นฤดีแล้วนะคะ บัวแก้วฤดีค่ะทำได้ทั้งกากเพชรใสกากเพชรทึบ หรือว่าเนื้อทรายกับเนื้อทรายด้วยกันนะคะ ทุกคนเนื้อทรายประกบกับกากเพชรใสก็สวยเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ